กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ ผมพามาติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณบ้านกุดกว้าง ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ปริมาณน้ำก็เพิ่มระดับขึ้นทุกวันเลยนะครับ ปลาก็เยอะด้วยเช่นกันนะครับ ด้านหน้าที่เรามองเห็นก็จะเป็นร้านป้าดคาเฟ่นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามบ้านกุดกว้างนะครับ ถนนมิตรภาพ บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านกุดกว้างประชาสรรค์ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดกลับรถใต้สะพานนะครับ น้ำก็ท่วมบริเวณไซด์การ์ดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มองไม่เห็นแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ